ครับ สวัสดีผู้ชมช่อง ironmilk นะครับ ท่านนะครับ วันนี้มีของมาขายอีกแล้ว เป็น เกมกดนะครับสำหรับเด็กวัยรุ่นยุค 90 นะครับโอเคทุกคนผมว่าทุกคนต้องเคยผ่านเกมนี้มาก่อนในชีวิตนี้ ใครที่อายุ20 กว่าๆขึ้นไปนะครับ เนี่ยมันต้องเคย เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นขนาดแต่เป็นนี้เป็นขนาดมินินะครับ สมัยเด็กเราอาจจะเล่นกันขนาดแบบใหญ่ประมาณนี้นะครับ ก็ขนาดถ้าเทียบกับเนี่ยครับเป็น ขนาดบัตรไซส์ปกติทั่วไปเล็กประมาณครึ่งหนึ่งเองนะครับ ครึ่งหนึ่งของบัตร แล้วก็น้ำหนักเบามากๆนะครับ มีไว้ห้อยพวงกุญแจด้วย สามารถเอาไปห้อยแบบ กุญแจรถกระเป๋าอะไรนี้ได้นะครับ เอาไปเล่นแบบเวลาโทรศัพท์แบตจะหมด แต่ว่าไม่มีอะไรทำนะครับ นี่ด้านหลังมีลำโพงนะครับ แล้วก็ช่องใส่ถ่าน โอเค เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องเลยดีกว่าครับ นี่ปุ่ม on off ตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้ผมเล่นทิ้งไว้คราวที่แล้วนะครับ เดี๋ยว reset เอาใหม่ก่อน มันสามารถหยุดไว้ด้วยนะ ก็คือแบบถ้าเราเล่นแล้วก็แบบกดปิดไว้แล้วแบบค่อยมาเล่นต่ออย่างเงี้ยมัน save ไว้ให้นะ นี่ครับมีเกมให้เลือกมากมายนะครับ นี่กดปุ่มใหญ่ตรงนี้ครับเป็นการเลือกเกมนะครับ ก็มีตั้งแต่ A ถึง F เลย เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันให้ดู สักเกม2เกมนะครับ ก็เริ่มที่เกมแรกกันเกม คลาสสิก นี่เกมรถแข่งอันนี้ผมชอบมากสมัยเด็กๆเอียงให้มันเห็นจอแล้วก็ไฟไม่สะท้อน โอ้ชีวิตยากจัง โอเคประมาณนี้เนาะ เริ่มเลยกดตรงนี้สตาร์ทปุ่มนี้ ปุ่มมันเล็กนิดนึงนะใครมือใหญ่อะ โอ้ยมันช้ามากเลยอะกดเร่งนะ นี่ไม่โดนกูหลอก นี่นะครับก็จริงๆมันเลือกเลเวลได้นะตอนก่อนเข้าอ่ะก็คืออยากให้มันเร็วให้มันช้าอย่างเงี้ยแต่นี่มันก็ยากไปนะดูดิช่องมันแคบมากเลยเนาะ นี่ ประมาณนี้นะครับเกมแรกเดี๋ยวไปดูอีกสัก 2-3 เกม กด reset ตรงนี้ครับเพื่อจะเลือกเกมใหม่ นี่กดตรงนี้เลยแข่งนี้เล่นไปแล้วอันนี้อะไรวะ นี่ไม่เคยเล่น อันนี้เป็นเฮ้ยอันนี้ก็น่าสนุก เป็นเกมแบบเหมือนยิงบล็อกขึ้นไปให้มันแบบเนี่ย ยิงแล้วมันจะแตกแตกแตกออกเนี่ย นี่เรากดยิงค้างเลยแล้วก็กด โอ้ยนี่อันนี้มันจะมาชนแล้ว นี่ประมาณนี้นะครับ เราก็แค่อย่าให้มันเลื่อนลงมาชนเราแค่นั้นเอง เฮ้ยตายอ่ะ โอเคเดี๋ยวอีกสักเกมแล้วกัน Tetris ดีกว่าคลาสสิกนี่จัดไป Tetris ออกเสียงไม่ถูกเว้ยวันนี้แหละนี่มองเห็นไหม นี่ กดหมุนอันนี้ไม่ต้องหมุนเป็นสี่เหลี่ยม นี่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เกมก็มีให้เลือกเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย สามารถ เล่นได้ไม่มีเบื่อนะครับ มีเสียงให้ฟังเพลินๆ Tetris มีหลายแบบนะ แต่เนี่ยหลักๆก็คือครบอะครับ เกมที่เคยเล่นสมัยเด็กๆเด็กน้อย ก็สำหรับใครที่อยากจะย้อนวัยนะครับ แล้วก็ เอาไว้พวงกุญแจแบบเก๋ๆหรือว่า เอาไว้อวดเพื่อนแบบ เอาไว้อวดเพื่อนไว้เล่นแบบเวลาแบบโทรศัพท์แบตหมดอะไรเงี้ยแต่อยากแบบมือไม้อยู่ไม่สุขโอเคก็ซื้อไปเล่นได้นะครับ ก็จะมีสีให้เลือกทั้งหมด5สีนะครับ อันนี้เป็นสีชมพู ไม่รู้ในกล้องมันเห็นเป็นชมพูไหมนี่ชมพูนะครับ แล้วก็จะมีอีก4สี ทางนี้เลย นี่ครับ สีม่วงนี่แล้วก็สีนี้เขาเรียกอะไรสีพีชเหรอ แล้วก็สีฟ้า สีเขียวมิ้นท์ แล้วก็นี่สุดท้ายสีชมพูนะครับ โอเค ก็ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้ครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ